สำหรับวันนี้วันนี้วันนี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณเพื่อนที่อยู่ภูเก็ต เพื่อนที่อยู่ภูเก็ตคนหนึ่งเขาบอกทักมาถามผมสอบถามผมว่าพี่หนูจะได้เงิน ห้าพัน กับเขาไหม หนูเปิดร้านอาหารอีสาน แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูเยอะแยะเลย อ่า ตอนนี้ร้านปิดแล้วแล้วก็กลับมาที่ Kalasinland แล้วนะครับ กลับมา Kalasinland แล้วเขา เขาบอกว่า เขาสมัคร ขอรับ เงิน ห้าพัน บาท ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ย ปรากฏว่ามี message กลับมาบอก ไม่ได้เงิน ถูกปฏิเสธมาบอกว่าไม่ได้เงิน นะครับผมก็เลย พอน้องเขาทักมาถามผมก็เลยบอกว่าอืม ผมผมผมจะลองกลับไปค้นให้ดูแล้วกันว่า หลังจากที่มี message มาเนี่ย เราจะทำยังไงมี message บอกว่าคุณไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ผมก็เลยลองเข้าไปค้น ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม แล้วก็ วิธีการเราสามารถอุทธรณ์คำร้อง เงินเยียวยา ห้าพัน บาทได้เลยนะครับอุทธรณ์ได้เลย อืม ต้องอุทธรณ์นะผมแนะนำให้พวกเราใครที่ไม่ได้ต้องอุทธรณ์อุทธรณ์โดยวิธีไหนฟังนะครับอุทธรณ์โดย การอุทธรณ์เนี่ย มีวิธีเดียว ก็คือจะต้องลงทะเบียนอุทธรณ์ทางเว็บไซต์เท่านั้นไม่ให้ไม่ต้องไปที่กระทรวงการคลังหรือว่าไม่ต้องไปที่ ที่ที่ออกันพันในส่วนที่เขาจัดไว้นะฮะไม่ไม่มีนะครับมีเฉพาะใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม สำหรับเพื่อนๆที่ ผิดหวัง เพื่อนๆที่ผิดหวังเนี่ยเขาจะเปิดให้อุทธรณ์ตั้งแต่ถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิดก็คือวันที่สิบเก้านะครับ สิบเก้าเมษายนเนี้ย ถึงยี่สิบสองเมษายนเนี่ยผมผมไม่มั่นใจน่าจะเริ่มวันที่สิบเก้า อย่างช้าไม่เกินวันที่ยี่สิบสองฮะเพราะว่า อ่ายี่สิบเจ็ดล้านคน ผมเห็นตัวเลขก็เหนื่อยยี่สิบเจ็ดล้านคนที่ ที่อยู่ในข่ายที่ ที่ลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้เนี่ย จะต้องอุทธรณ์ แล้ว ภายในเวลากำหนด คือสิบเก้าถึงยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับรายชื่อยี่สิบเจ็ดล้านคนที่ลงทะเบียนเนี่ย อาจจะ ช้านิดนึงว่า ว่าว่ามันมีปัญหานู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งในในใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ยมันจะมีแบบฟอร์มให้พวกเรากรอก ครับระบบจะพิจารณาหลังจากกรอกแล้วเสร็จเนี่ยระบบจะพิจารณา ให้ภายในเจ็ดวัน หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีการเปิด อุทธรณ์ ในเฉพาะช่องทางออนไลน์เท่านั้นเพราะว่าเขาไม่ให้ไปที่กระทรวงการคลัง เหมือนเหมือนกับข่าวที่เห็นพี่ๆแท็กซี่นะฮะที่ไปรวมตัวกันที่กระทรวงการคลังอันนั้นเราเราไม่ต้องนะครับเราไม่ต้อง สำหรับผู้ที่มี เอส เอ็ม เอส ไปบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่ไม่ได้สิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทเนี่ยสามารถอุทธรณ์ได้ทุกคนอยากให้เพื่อนทุกคนอุทธรณ์นะครับ เราเราต้องอุทธรณ์รักษาสิทธิ์ของเราเพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยไม่ใช่เงินของใครไม่ใช่เงิน ที่ ที่ใครเอามาให้เราแต่เป็นเงินของพวกเราเอง นะครับเป็นเงินของพวกเราเองใครที่ไม่ได้ ให้อุทธรณ์อุทธรณ์ใน ใน ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสอง นะครับถ้าถ้าเกิดตัวเลขผิดพลาดยังไงผมว่าอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ นะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนที่ยังไม่สามารถหาตัวตนพบจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เขาบอกว่าอย่างนี้นะจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบและช่วยเหลือเพื่อให้ได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึง การส่งเจ้าหน้าที่มา จะมีอยู่จริงไหมหรือว่า จะ ยังไงอันนี้อันนี้ผมผมยังไม่รับรองนะครับยังไม่รับรองเพียงแต่ว่าผมก็พยายามจะหาข้อมูลมาบอกกับเพื่อนๆว่า อยาก อยากให้พวกเราอุทธรณ์นะครับอยากให้พวกเราอุทธรณ์ว่า มันมัน มัน มันเป็นสิทธิ์ของพวกเราจริงๆนะครับโดยเฉพาะโดยเฉพาะ ลูกหลานกรณีพ่อแม่นี่นี่สำคัญกรณีพ่อแม่เป็นเกษตรกร นะครับและใส่ชื่อลูกไว้ด้วยในฐานะข้อในฐานะ ในฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรกร และใส่ข้อมูลของลูก ในข้อมูลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โทษทีฮะ ทำให้ลูก ในที่ปัจจุบันเนี่ยอาจประกอบอาชีพอื่นๆ ทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์ เพื่อนๆเข้าใจไหมครับ อย่างเงียบกันนะครับยังอยู่ไหม ขออ่ะ ถ้าถ้ายังอยู่กดกดหนึ่งมาก็ได้ฮะ ผมไม่มั่นใจว่า ว่าเพราะอินเทอร์เน็ตผมหรือเปล่า กดหนึ่งไม้หน่อยครับใครยังอยู่ ยังอยู่ไหมเอ่ย โอเค ไม่ไม่ค่อย ปัญหาของผมคือไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์ กรณีพ่อแม่เป็นเกษตรกรและเคยใส่ชื่อพวกเราไว้ด้วยโอเคมีหัวใจมาแล้วแสดงว่ายังพออยู่ ยังยังอยู่เหลือกันอยู่นะฮะ ให้ใส่ชื่อลูกในฐานข้อมูลของกระทรวงเกษตรเนี่ย เราจะไม่ได้รับสิทธินั้นแต่เราสามารถอุทธรณ์ได้โดยโดย โดยแนบใบประกอบอาชีพหรือหลักฐานใดๆเพื่อยืนยันว่าอาชีพปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช่เกษตรกรแล้วนะครับ